เพื่อนกับเพลงมีเพลงเป็นเพื่อน เพื่อนเคยพร่ำย้ำเตือนให้เรามีเพื่อนและเพลงปลอบใจ คลุยครางบรรเลงเสียงเพลงบ้านเหนือบ้านใต้ ช่วยกล่อม จิตใจให้ถูกใจสาวต้องเล่าดวงเดือน โอละเนอ เมื่อเธอเศร้าใจ เพลงจะสื่อความหมายให้ผ่อนคลายลบล้างลางเลือน เมื่อยามสิ้นหวัง ให้ฟังเสียงเพลงเป็นเพื่อนย้ำติดใจเตือนว่าอย่าลืมเลือนละเลยเลิกลา เสียงเพลงแววเจ้าลืมแล้วสินอ เจ้า ใช่ไหมวันนั้นทิ้งกันให้รอ กี่ครั้งก็ยังไม่พอให้พี่มารอแล้วก็ไม่มา พี่มาขอทวงสัญญาอยากให้แก้วตาเจ้ามาร้องเพลง
เพื่อนกับเพลง
โอ้ย
นะ
อะไร
เป็นไรเนี่ยคุณเพื่อน วนอยู่นั่นแหละ
แกว่าเพนเขาอยู่ข้างในปะวะ
เฮ้ย วนงี้นึกไม่คิดอะไรไม่ออกหรอกนี่เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศวนกลับวนกลับ วนด้านนี้วนนี้วนซ้ายวนซ้าย
วนซ้ายเหรอ
อ้าววนไวๆไวๆเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวแขกกลับ วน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 
เฮ้ย วนซ้ายนี่มันคุ้นๆนะ
เออ วนเลยวนให้ครบ3 รอบแล้วขึ้นเมรุเผาเลยไป
อุ้ยจะบ้าแล้วไม่ใช่งานฌาปนกิจ เฮ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไรนักหนาเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
ฉันว่าเพนเขาต้องอยู่ข้างในแน่ๆเลยวะ ทำไงดีอะ ถึงจะรู้ว่าเขาอยู่ในเปล่า
น้องเพน
เฮ้ย
เพน
ไปเรียกได้ไงเล่า
เอาจะได้รู้ไงว่าอยู่ไม่อยู่ไง
แม่พุ่มอยู่ข้างใน
โอ้ยมัวแต่อ้อมเสียเวลาจะถามอะไรก็ถาม
แม่พุ่มอยู่ข้างในทำไงล่ะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าอยู่เปล่า
อืม
โธ่ไม่ถามสมองอันปราดเปรื่องของไอ้เพชรวะ นี่เอางี้ง่ายนิดเดียว
ทำไง
ลองร้องเพลงคู่ดิ ถ้าน้องเพนเขาอยู่ข้างในเดี๋ยวเขาร้องตอบกลับเองอะ
เพลงอะไรแล้ว
ปะโธ่นึกอะไรได้ก็ร้องไป
ร้องเลยเหรอ
เออ ก็ไอ้บ้า
พ่อกู
จะไปชวนเขากรวดน้ำไงเล่า
ทำเพลงอะไรแล้ว
หลวงพ่อคุณจะตอบได้ไหนเล่า เพลงใหม่ โอ้ย
ข้าแล้ว
โธ่จะ มันร้องให้เด็กช่างกลมาตีอยู่ไงเนี่ย
เอาไงเล่า
เพลงที่มันคลาสสิกคลาสสิกโรแมนติกเราร้องเพลงให้ผู้หญิงเขาเคลิบเคลิ้มเนี่ยมันต้องมีการกล่อมอารมณ์เอาแบบหวานหวานซึ้งซึ้งชวนร้องตอบสมองโอ้โหนี่สมองคนละเม็ดถั่วเขียวเนี่ยมันน้อยมากเลย ไม่ใช่อ่ะ
แสดงว่ามันต้องเป็นเพลงแน่เลย
ดีอุดจมูกรอเลยงั้นอ่ะ เพลงคู่
เออ ช่วยกันหน่อยสิ เพลงคู่ใช่ป่ะ
ไง
เพลงนี้เลยฉันเคยร้อง
ไปกินอะไรมาเนี่ย เสียงขึ้นจมูกตลอด
ก็ไอ้ผ้าผืนเมื่อกี้แหละ โอ้โหแพ้เนี่ย
อ๋อ ภูมิแพ้
เออผ้าสไตล์เกาหลีอะไรไม่รู้
นึกว่ามานาสิกใส่อยู่ไง
เอางั้นเลยเหรอ
เพลงคู่หวานหวาน
อยากจะมาชวนน้องร้องเพลงรักฝากกัน เพ้อรำพันจากใจ
ใช่เพลงรักที่ไหน นั่นมันคือเพลงร้าย
แล้วไง
ที่ทำลายใจหญิง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงมีโบนัสด้วยทีหลังมีโบนัสด้วย
ต่อเลยได้ไหม คุณไปคิดฟังใคร ใหญ่มาคิดแค้นเคือง เรื่องมันเรื่องไม่จริง
ร้ายจริงนะผู้ชาย ร้องเพลงรักที่ไร
อยู่
เธอทำร้ายทุกสิ่ง
เห็นไหมเล่า
ไม่เห็นแต่ได้ยิน
เสียงเพน
เอานี่
อยากให้เรารักกัน
นั่นแหละเรื่องสำคัญ
สงสัยร้องนานเสียงแหบ
เจ้าอย่าพลันใจน้อ ย
ไม่น้อยเว้ยไม่มีใจ
ดวงเดือนจะเคลื่อนคล้อย
เดี๋ยวหัวแกจะหลุดลอย
เฮ้ย เสียงเพนหรือเปล่าวะ
ยังถามอีกเหรอ ห้าวขนาดนั้นน่ะ ยังไงก็ไม่ใช่น้องเพน
แล้วใครวะ
นั่นแหละ แม่พุ่ม
อะไรของคุณพอสเนี่ย ให้มารอแต่ละที่วังเวงทั้งนั้นเลย โอ๊ย นี่อีกนานไหมเนี่ย
เออเออ
เป็นอะไร ใครเนี่ย
มิสเตอร์บีน
โอ๊ย มิสเตอร์บีน
เออ
โอ้
เออ
ขอสักเพลงสิคะ
เออ
ไก่จ๋า
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าอะไร มิสเตอร์บีน
ทำไมหน้าเหมือนพี่เป้าเหรอคะ
มิสเตอร์บีนครับมิสเตอร์บีน
โอ้ แล้วเป็นอะไรคันเหรอคะ
มิสเตอร์บีนครับ
เนี่ยคะตลก
ใช่ครับ
อ๋อที่คุณพาเขาบอกว่าชอบผู้ชายตลก
นี่ก็คือตลกมิสเตอร์บีน
มันตลกตรงไหนอะคะไม่เห็นตลกเลยอะ
ตลกตรงไหนนะครับ
ไม่เห็นตลกเลยค่ะ
เราดูนะครับ
เริ่มตลกแล้วค่ะ
เออ
ดูน่ารักดีนะคะ
พร้อมเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราจีบกันเลยนะครับ
จีบเลยค่ะ
สมมติคุณเป็นคุณพานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าใหม่นะครับ
อ้าว ไปไหนคะอ๋อตอนนี้เป็นพาอ๋อถ้าเป็นคุณพาอยู่ค่ะ
เดินเข้าไปครับ
อ๋อ ตลกจริงๆด้วย
เออ
นี่มิสเตอร์บีนหรือมนุษย์ค้างคาวนะมันจะมีจมูกแหลมขนาดนี้
คุณพาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพาครับ
ค่ะ
คุณพาพอจะว่างไหมครับ
อ๋อพอจะว่างค่ะ
คุณพาว่างเหรอครับ
ว่างค่ะ อ้าว ไปไหนอะคะ
อ๋อเรียกไปแล้วครับขอโทษครับ
อะไรของคุณเนี่ย
เดี๋ยวคุณพาพอจะว่างไหมครับวันนี้ครับ
พอจะว่างค่ะ
ถ้าคุณพาไม่รังเกียจผมอยากจะชวนคุณพาไป
คุณทำอะไรอะคะ
อยากจะชวนคุณพาไป
พาไปไหน
พาไปทานข้าว
ไปทำอะไรเนี่ย อ๋อไปทานข้าวค่ะ ค่ะ
หลังจากพาคุณพาไปทานข้าวแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราสองคนก็จะไป
ไปไหนคะ
หลังจาก
ก็ ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
นิดหน่อยครับ หลังจากไปเที่ยวผับเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
เราสองคนก็ จะไปที่บ้านของคุณพาเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะไปที่บ้านของคุณพา
อ๋อค่ะไปส่งพา
หลังจากนั้นผม ถูกต้องครับ
ค่ะ
พอผมส่งคุณพาขึ้นห้องเสร็จปุ๊บนั่นแหละครับเราสองคนก็จะเต้นมิสเตอร์บีนให้ดูครับ
อ๋อ มันเยอะไปหรือเปล่าคะ
ทำไมครับ
คือว่าพาแบบท่ามันเยอะไปอะค่ะมัน
ลองดูครับผม
ไม่เอาค่ะ
คุณพา ผมทนไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย อะไร
ไม่ใช่อย่างนั้น ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดคุณพาเนี่ยไปเมื่อไหร่เนี่ยผมจะตามติดทุกที่เลย โค้งไหนเนี่ยแซงได้ผมแซงปาดได้ผมปาดเสียบได้ผมเสียบ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยคุณพาเนี่ยจะไปไหนผมตามติดตลอด จะไม่ยอมให้คลาดสายตาแม้แต่นิดเดียวเสี้ยววินาทีเดียว
เนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คนที่นายจะต้องบี้อ่ะ
ทำไมครับ
อยู่นู่น ไม่ใช่ฉัน
เพื่อนกับเพลง